วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเล็กๆ แต่ทรงพลังมาก นั่นคือ ดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้น คือดอกเบี้ยที่เราได้ จะถูกนำไปรวมกับเงินต้น เพื่อให้ดอกเบี้ยในรอบต่อไปมากขึ้นแบบทวีคูณ เหมือนกับเงินทำงานแทนเรา ลองนึกภาพง่ายๆว่า คุณมีเงิน หมื่น บาท ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ปีแรกจะได้ พัน บาท รวมเป็น หมื่นหนึ่งพัน บาท ปีถัดไป ดอกเบี้ยจะคิดจาก หมื่นหนึ่งพัน บาท ไม่ใช่แค่ หมื่น บาท พลังนี้จะช่วยให้เงินของคุณเติบโตเร็วขึ้นเรื่อยๆ เคล็ดลับคือ เวลาและความสม่ำเสมอ ถ้าเริ่มลงทุนตั้งแต่ยังอายุน้อย แม้ลงเงินน้อย แต่สะสมไปนานๆ ผลตอบแทนจะมากกว่าที่คนที่ลงเงินมากแต่เริ่มช้า ยกตัวอย่าง นาย A ลงทุนเดือนละ สองพัน บาท เริ่มตอนอายุ ยี่สิบห้า กับนาย B ลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาท เริ่มตอนอายุ สามสิบห้า แต่ตอนเกษียณ นาย A มีเงินมากกว่า เพราะเวลาให้พลังทบต้นทำงานนานกว่า นอกจากนี้ ดอกเบี้ยทบต้นยังใช้กับหนี้ด้วยนะ ถ้าปล่อยให้หนี้หมุน ดอกเบี้ยจะทบเพิ่มจนหนี้โตเร็วมาก สุดท้ายอย่าลืมว่า นิสัยดีๆ เช่น อ่านหนังสือ หรือฝึกฝนทักษะก็เหมือนดอกเบี้ยทบต้น เมื่อทำสม่ำเสมอจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เช่นกัน เริ่มวันนี้แล้วให้เวลาและวินัยทำงานแทนคุณ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อรับเคล็ดลับการเงินดีๆ นะครับ